สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Singto Go Round นะคะวันนี้สิงอยู่ที่หน้าร้านสล่ามองโอสถที่เชียงใหม่ค่ะ ที่ร้านสล่ามองโอสถเนี่ยนะคะคุณผู้ชมเขาจะเป็นร้านที่ขายยาแผนโบราณค่ะอยู่คู่ชาวเชียงใหม่มานะคะตั้งแต่ปี 2481 ค่ะตอนนี้คือปี 2564 ก็คือ 83 ปีพูดถึงยาแผนโบราณเนี่ยนะคะบางท่านอาจจะคิดว่าอุ๊ยยาแผนโบราณทานแล้วจะดีเหรอแต่ว่าขอบอกนะคะว่าที่ร้านนี้นะคะเขามีอย.รับรองทุกตัวนะจ๊ะท่านแรกที่เป็นเจ้าของร้านนะคะก็คือสล่ามองนะคะสลาเนี่ยค่ะเป็นคำเมืองภาษาเชียงใหม่นะคะแปลว่าช่างหรือว่าผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในด้านใดด้านหนึ่งนะคะหรือบางทีก็อาจจะแปลว่าหมออะไรอย่างเงี้ยนะคะมองก็คือชื่อของเจ้าของร้านคนแรกนะคะก็คือสล่ามองนะคะซึ่งตอนนี้นะคะเจ้าของร้านปัจจุบันเนี่ยค่ะคือคุณสมพรอินทรักษ์นะคะซึ่งเป็นลูกชายของคุณสล่ามองนะคะก็เป็น generation ที่2ของร้านนะคะซึ่งเมื่อก่อนนะคะยาที่ร้านสล่ามองโอสถเนี่ยนะคะเขาจะทำกันที่ร้านนี้นะคะแต่ว่าหลังๆเนี่ยพอออเดอร์เริ่มเยอะขึ้นนะคะเขาก็เลยไปเปิดโรงงานกันค่ะที่สันทรายค่ะวันนี้นะคะคิดว่าจะซื้อยาสัก 4-5 อย่างเนี่ยกลับไปไว้ที่บ้านนะคะเผื่อคุณพ่อคุณแม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตัวแรกนะคะคุณผู้ชมก็จะเป็นนี่เลยค่ะยาแก้ไอนะคะเป็นยาแก้แผนโบราณนะคะซึ่งมีสรรพคุณในการแก้ไอแก้เจ็บคออาเจียนเสลดน้ำลายแห้งวิธีใช้นะคะก็คือหยิบรับประทานแล้วก็มาอบได้เลยค่ะโดยไม่ต้องผสมน้ำนะคะเนื้อตัวยานะคะเขาจะคล้ายๆกับยาหอมนะคะก็คือเป็นผงแล้วก็กลิ่นก็จะคล้ายๆกับยาหอมแต่ว่ามันไม่ใช่ยาหอมค่ะมันคือยาแก้ไอสล่ามองโอสถจ้ะ แล้วก็ตัวที่2นะคะที่สิ่งหยิบมาก็คือนี่เลยจ้ายาจรุงใจนะคะยาจรุงใจนะคะจะเป็นยาที่แก้ลมวิงเวียนบำรุงหัวใจนะคะคำเตือนก็คือให้รับประทานแค่วันละ2ครั้งนะคะ1ช้อนกาแฟ ก่อนอาหารอะไรอย่างนี้นะคะเมื่อกี้ว่าจะไปถามคุณลุงแล้วว่าแบบถ้าเกิดสมมุติว่าเจ็บปวดหัวใจจากอาการอกหักเนี้ยกินได้ไหมคะ แล้วก็มาถึงตัวที่3นะคะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะยาจ่าติแหว่งกะ เดี๋ยวจะขึ้นชื่อให้นะคะยาจ่าติแหว่งกะ จ่าติแหว่งกะเนี่ยนะคะเขาจะมีสรรพคุณก็คือเขาจะเขียนไว้ตรงนี้นะคะว่าเป็นแก้กินผิด อะไรคือการกินผิดแล้วอะไรคือการกินถูกใครกำหนดสรรพคุณนะคะเขาจะแบบแก้เบื่ออาหารนะคะของแสลงจุกเสียดแน่นท้องท้องขึ้นท้องเฟ้ออาเจียนตาลาย
รับประทานวันละ3ครั้งนะคะครั้ง1ช้อนกาแฟหลังอาหารโดย
ใช้รับประทานกับน้ำร้อนนะคะละลายเอานะคะ เอาละค่ะคุณผู้ชมตัวสุดท้ายนะคะก็คือนี่เลยค่ะ ยาอายุวัฒนะนะคะเป็นยาอายุวัฒนะแก้ธาตุให้ปกติค่ะ
ถ้าใครที่ไม่ปกตินะคะมาแก้ได้ค่ะ
เป็นยาแผนโบราณเหมือนกันนะคะสรรพคุณนะคะก็คือแก้ธาตุไม่ปกติจุกเสียดแน่นท้องเบื่ออาหารนะคะรับประทานครั้งละ1ช้อนกาแฟก่อนอาหาร3เวลานะคะอันนี้นะคะเขาจะเป็น texture อีกแบบนึงนะคะก็คือเหมือนกับแบบเป็นคล้ายๆครีมนะคะเป็นแบบเหนียวๆเป็นข้นๆนิดนึงอะค่ะแนะนำนะคะให้มาละลายน้ำแล้วก็ชงดื่มได้ค่ะซึ่งยาตัวนี้เนี่ยนะคะจะมีขายอยู่หน้าร้านเช่นกันนะคะในราคาแก้วละ5บาทค่ะ คุณผู้ชมคะไหนๆเราก็มาถึงที่นี่แล้วนะคะก็เดี๋ยวจะขอมาซื้อยาอายุวัฒนะดื่ม1แก้วก่อนแล้วกันนะคะ คุณผู้ชมนะคะตอนนี้นะคะสิงก็ได้มาแล้วนะคะยาอายุวัฒนะนะคะ1แก้ว รสชาติจะแบบ ร้อนๆเผ็ดๆเหมือนกินน้ำสมุนไพรอะค่ะแต่ก็แบบกินแล้วโล่งคอดีมากเลยค่ะคุณผู้ชม เมื่อกี้นะคะสิงพยายามถามคุณป้าว่าคุณป้าค่ะถ้าเราแบบชงแล้วอะเรามาใส่น้ำแข็งดื่มได้ไหมคะคุณป้าบอกว่าย่าอย่างก็ย่าไปเตอะเปิ้ลบอกว่าให้กินน้ำเปิ้ลบอกว่าให้กินกับน้ำร้อน เข้าใจก่ออย่าง มันเป็นยามันต้องกินกับน้ำร้อนห้ามไปกินน้ำเย็นเข้าใจก่อน คุณป้าก็เลยแหบใส่ดิฉันมากค่ะคุณผู้ชม ก็เป็นอันว่ากรุณาฟังคำแนะนำของคุณป้านะคะก็คือ1ช้อนชานะคะแล้วก็ชงกับน้ำร้อนนะคะเพื่ออายุวัฒนะของเราค่ะและความเยาว์วัย เอาละค่ะคุณผู้ชมก็จบกันไปแล้วนะคะกับ Mini Review นะคะร้านสล่ามองโอสถนะคะอย่าลืมนะคะถ้าท่านไหนมาเที่ยวเชียงใหม่นะคะร้านสล่ามองเนี่ยจะอยู่ที่ถนนท่าแพนะคะอยู่บริเวณตรงข้ามกับธนาคาร TMB ธนชาตินะคะยังไงวันนี้นะคะ Singto Go Round ก็ต้องขอลาไปก่อนถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องด้วยนะคะวันนี้ไปละค่ะบ๊ายบาย